โปรเดิมยังคงมีเพิ่มเติมคือโปร save ลุงพลค่ะ โปรเดิมเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อ่าลุงพลอ่านโปรที่หนึ่งช้าๆลุงพลทำมาหากินไป
ครับ โอเคครับ นะครับสำหรับโปรที่หนึ่งนะครับ ที่ทาง Money Peace นะครับ ได้กำหนดนะครับ โปรตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นต้นมานะครับ ชาโปรหนึ่งนะครับ ซื้อชา Money Peace หนึ่งกล่องนะครับ บวกนะครับ บวกสเปรย์นะครับ ทีคาเทชีนนะครับ นี่คือทีคาเทชีนนะครับ อันนี้ต้อง ท่องจำให้ขึ้นใจนะครับ ทีคาเทชีนนะครับ เป็นสารสกัดนะครับจากชาเขียวนะครับ ซึ่งเป็นการต่อยอดนะครับ ต่อยอดของ มันนี่พีซนะครับ ซึ่งมอบนะครับ ทีคาเทชีนนี้ขึ้นมานะครับหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับ บวกทีคาเทชีน หนึ่งชิ้นนะครับ นี่คือสเปรย์นะครับ สเปรย์นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ใช่ไหมครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ สามารถฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ คือสเปรย์ตัวนี้นะครับ สวยงามมากและหอมมากนะครับ ซึ่งกลิ่นมันจะไม่ฉุน นะ
มีคนเอาเอ่อมีคนตอนนี้ในเพจหลากขายแล้ว
อ๋อครับ
ราคาต่อชิ้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ครับผม ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ได้รับการยืนยันจาก เจ้าของแบรนด์เรียบร้อยนะครับ ราคานะครับ
สำหรับ เอฟ ซี ลุงพลแถมฟรีนะคะ แถมฟรี แต่ว่าถ้าขายทั่วไปตอนนี้เราเรามีเอเจนต์ที่มาติดต่อเยอะมากทำเป็นลักษณะเหมือนของฝากนะคะโดยการใช้สูตรนี้แต่ตีแบรนด์แต่สำหรับ เอฟ ซี ลุงพล เรามีโปรแถมให้นะคะ โปรหนึ่ง เนี่ยค่ะ
นะครับ ชาไม่พีชหนึ่งกล่องนะครับ แถมสเปรย์ทีคาเทชีนหนึ่งชิ้นนะครับ ราคาปกติ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นโปร